แท้ได้ ของยี่ห้อดีแล้วได้ให้เจ้านี่นะ บ่ได้เอา
โดย
มาตบตบตบ
แนวถูกๆได้
ตบโดนพื้นสี่เทื่อนี่ก็บ่แตก
อืม ช่างเอ้ย โอ้ยเว้าถึกกันเด้อช่างเด้อ ติดหนี้ค่าสร้างไว้เด้อ
ได้เป็นหยัง
<laughs> บ่เป็นหยัง
ทานก็สบายดีเนาะ
ช่างว่าโอ้ยแหงหาเงินสิเล่นบุญบั้งไฟอยู่นี่
พักไว้นี่ก็ได้
สิมาติดค่าส่งค่าสร้างกันละบาดนี่เนาะ เอ้ย เอามาใช้น้องชาย
ไปหาสวนอยากสิตักบ่มีสวน
หายืมส่วน
เออ
ส่วนจะมาตักหยัง
ตักขี้ดินใส่อยู่ท่าเหือเออ
ตักกินเขาหันนะบ่มีส่วนบ่ หายืมก็บ่มีบ่
อืม เขาหมดเขาไปสวนหมดแล้ว
อ่าอ่าอ่า โอ้ เอาเป็นไงเนาะทางน้องศรก็มาแต่หายืมส่วนที่ส่วนดินเขาเพื่อนเนาะ
โดย
อ่าตอนนี้นี่บ่าวบุญซื้ออันนี้มาให้เด้อ
โดย
บานประตูงามๆอ่า
โดยขอบใจ
แต่ว่า อ่ามาไล่เบิ่งบัดนี้พี่น้องเนาะก็คาดว่างบตอนนี้ สิบ่พอ เนาะเพราะว่าสร้างเพิ่นก็ อ่าไปสร้างใหม่รอบก่อนมาอีกไม้สี่แปดเนาะ ปูนอีกอ่า แล้วก็ทรายเนาะ ตื้มตะปูตะปูพี่น้องเอ้ย อ่างบที่ยังค้างไว้นำห้างค้าตอนนี้ประมาณห้าพันกว่าบาท
โดย
บัดนี้บ่บุญอ่าเหลือเงินอยู่ที่ร่วมสมทบเนาะ อ่าเรือนครัวพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
อ่า มือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทเนาะเพราะว่ามีงบอยู่หนึ่งหมื่นห้าพัน
โดย
เนาะ แล้วก็ได้ซื้อไปก่อนแล้วสี่พันกว่าบาทเนาะ
โดย
อ่าตอนนี้มาซื้อ อ่า บานประตูใหญ่แล้วก็บานประตูหน้าต่าง
ทำประตู โดย
เบิดไปสองล้าน เนาะพี่น้องเอ้ย เบิดไปสองล้าน
มาเด้อน้องชาย
เมื่อแต่ไปยืมสวนเขา
สองล้าน
สบายดีเนาะน้องล่ะ
สองล้านสามพันพี่น้องแต่ว่าทาง
สบายดี
เอา
เพิ่นลดให้เหลืออยู่สองล้านเนาะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยเด้มื้อนี้เนาะ
โดย
ฮะ
แต่มาเอาเรือนแล้ว
บานพับ
ว่าเรียนแล้วเนาะ
อ่า
โดย
มือจงมือจับ
อ่า
ล็อกก่อน
แม่นเพราะว่ามันมีมันบ่มีมันยังบ่ได้ครบอีกปึ๊บ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย สิว่าจั่งใดบาดนี้เนาะ
สบายดีโดย
สบายดีสบายดี
สบายดี
มีแต่ ออกก่อนหลักเรื่องค่าสร้างก็ติดไว้เนาะ
ว่าดอกเรายังได้เงินดินบุญลูกไฟอยู่ได้อค่ะ
<laughs> เออ เฮ็ดจั่งใดเด้เนาะพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าบุญสิลองลมนำแม่เพิ่นหั้นแหละ เพราะว่างบที่
โดยสังกะสีเนาะ
อ่างบที่ หาเรื่อง เรือนใหญ่นะเรื่องเรื่องน้ำประปาแหน่
เอาตัวนี้มันแล้วก่อนเนาะ
ก็ เอาแต่เรือนครัวตัวมันแล้วก่อน
เพราะว่ามันค่าได้ขมังแล้วไป
อ่าเดี๋ยวสิลองไล่เบิ่งเนาะ
ตอน
เดี๋ยวสิโทรกับแม่เพิ่นเทื่อ
น้ำบ่จันนี่ตอนนี้ยังเหลืออยู่ แปดพัน บาท เนาะ
อืม
แล้วก็สิจ่ายค่าที่เพิ่นเอามาก่อนมื้อนั้นเท่าใดก็
ห้าพันกว่าบาทสามล้านปลาย
อ่า
สามล้านหนึ่งแสนเท่าใดเมื่อกี้สามล้านหนึ่งแสนปลาย มีทั้งไม้สี่แปดไม้สี่แปดคือเอารู้สึกไปเอาสองเทื่อ ก็ปูนเขียวปูนแดง ตะบงตะปูอิหยังหั้นแหละไม้กบปลา
บ่ได้ก็เอามีค่าสร้างให้เพิ่นแหล้วเนาะ
อืม
เพราะว่านึงยังไม่สลาอีกได้เหนียวหนักนี่พี่น้อง
แผ่นสลากยังบ่ได้อีกเนาะ
โอ้พอหลายอีเนาะ งบ สามหมื่น บาท
สามหมื่นบาทนี่สิได้แต่อุปกรณ์ตามเบิ่งนี่เนาะ
แม่นอันนี้ค่าสร้างเอาไปครึ่งหนึ่งนี่
ค่าสร้างครึ่งหนึ่งเพราะตามตามที่เราไล่เบิ่งนี่ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนี่สิเบิดคือข้อยกับเจ้านี่ ตอนนี้ข้อยเหลืออยู่แปดพัน ข้อยซื้อไปตัวนี้สามพัน เงินหมื่นเอ็ดเหลืออยู่แปดบาทนี่
แปด แต่ก็ยังแปด
เหลือหมื่นหก
หมื่นหกแต่สิ
หมื่นหกสิมาซื้อแผ่นสลาบาทนี่
จ่ายค่าค่าตัวนี้เด้
ค่าสร้างบ่มีบาทนี่
โอ้ที่เพิ่นเอามาก่อน
เอาเอามาก่อนนี่
สามล้านปลาย
จะ อ่าเหลืออยู่เหลืออยู่สามพันบาทนี่เนาะ
เหลืออยู่ สามพัน นี่ก็เหลืออยู่ประมาณหมื่นหมื่นเอ็ดเนาะ
หมื่นเอ็ด เหลืออยู่หมื่นเอ็ดเลยนะเงินเนาะ แต่ว่ายังบ่ได้หักค่าสร้างออกได้พี่น้องเอ้ย
ค่าสร้างเพิ่นจะได้ก็
หมื่นห้า
หมื่นห้า
<laughs>
โอ้ยว่านี่เฮ็ดได้พี่น้อง
เอามีแต่
เอ้าจันคือเก่า
จังว่ากันเนาะเอาลงก่อนเนาะเอาอันนี้ลงก่อนน้องศร
จะได้ก็จึงเว้ากันอีกเทื่อหนึงพี่น้องเนาะ
อ่า เอาลงเบิกคือละ เอาเด้อ
โอ้ยหนักเนาะ
โอ้ของแท้เด้ ของยี่ห้อดีแล้วได้ให้เจ้านี่นะ บ่ได้เอา
โดย
อ่าตบตบตบ
แนวถูกๆเด้
ตบโดนพื้นสี่เทื่อนี่ก็บ่แตก
อืม ช่างเอ้ย โอ้ยเว้าถึกกันเด้อช่างเด้อ ติดหนี้ค่าสร้างไว้เด้อ
ได้บ่เป็นหยัง
<laughs> บ่เป็นหยัง
สบายดีเนาะ
ช่างว่าโอ้ยแหงหาเงินสิเล่นบุญบั้งไฟอยู่นี่
ไว้นี่ก็ได้
สิมาติดค่าส่งค่าสร้างกันละบาดนี่เนาะ เอ้ย
ได้ได้แล้วบ่
ไป งานก่อน เอามากันอ่ะ
มาอยู่สี่แผ่น
โอเอียนสี่ บ้านใหญ่สอง แต่ว่าบ้านผับน้ำลังเด้อ ห่านเพันบ่มี ไปซื้อห่านเวียดพุ่นละ
เออมันจะสิตกบ้าง
เลย
โอ้ประตูหัวเป็นหนึ่งเขา
มาหันไว้หน้าต่างบัด ร้อนบ่เสียบ่ เอา โซฟี่โซฟี่ อ่าพี่น้องเอ้ยใบงามไป
โดย
มาน้องซ้อนสองต่อ แฮนี่ก็น่าจะพอดีอยู่เนาะ
อืม
ตอนที่เทพื้นตอนนี้ แต่ว่าก่อนเทพื้นน้องซ้อนกำลังไปหา ส่วนอยู่พี่น้องเอ้ยมาส่วนดินเขาเฮือนครัวยังบ่มี ยืมแถวเฮือนนั่นน่ะ น้องอ้อนก็บ่มีบ่
ดิน
ส่วน
บ่มี
ไปหายืมใช้ก็บ่มี
โดย
อ๋อ ผมมีส่วนส่วนดิน อ่ะโอเคพี่น้องกันเนาะ อ่ะก่อนอื่นนะพี่น้องเด้อกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยพบพ่อพบเจอกันอีกคือเก่าอยู่
สวัสดี
เพื่อนน้องสอนเนาะมาดำเนินการเนาะหลังจากห่างหาน
โดย
ห่างหลายไปหลายมื้อแล้วเป็นบ้านเนาะ
โดย
มาเข้าสู่เวียกสู่งานต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าถ้าน้องสอนก็ไปหาสวนมาสวนดินเจ้าอยู่สวนอยู่ไสดินน่ะ
สวนดินนี่กับดินพุ่น
สวนดินอยู่ห้องน้ำนี่
อืม
อืม
บ่มีดิน
บ่มีดิน
อืม
บ่มีสวนพร้อม
โดย
มีไม้ว่าสัตว์ชื่อมาชวนมาซบใส่เพิ่มเออ
สี่ส่วนเอาแล้วเนาะ
จกจะได้สนอง
โดย จก
เอาจกจะนะคุดใส่กระสอบ
บ่มี จก บ่มีแล้วจก
บ่มีเลย
อืม
เอ้า
จกมื้อมื้อนั้นยืมจกเขา
เขาเขาก็ยืมมามื้อนั้นก็ได้
เออ
แล้วกัน
จกเฮาอยู่สวน
โอ้ย
อ๋อ
จกเฮาอยู่สวน
จกจอบอยู่สวนเบิดเลย
โดย
โอเค เดี๋ยววุ้นซื้อมาให้
โดย
จอบกับสวนเนาะ
โดย
ไม่ก็เอาเท่านี้เอา
โดย
อ่ากินข้าวแล้วว่ามันเนี่ย
ยัง
อ่าน จะน้อยจะออกไปกินข้าวนำกัน ผมก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยพี่น้องพอตื่นมาแล้วก็เอาอันนี้มาให้เพิ่นเลยสร้างมันกำลังสิกบ เนาะ อ่า ก็มีแต่บุญสิลองล้มเนาะกับทางแม่เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะ ส่วนงบทางเพื่อนน้องศรนี่พี่น้องเนาะ สิว่าจังได๋ เพราะว่าแม่เพิ่นก็อยาก ต่อน้ำประปาแน่เนาะ แต่เรื่องน้ำประปานี่จะเอาเข้าอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าถ้าบ่มีน้ำประปานี่ก็ เทพื้นบ่ได้พี่น้องเนาะต้องเฮ็ดต้องมีน้ำประปาเนาะสร้างเนาะ
อืมแม่นละ
โอ้เอาสบายดีสร้างก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้สร้าง
โอ้ย
สร้างแหละ
ทิ่มตะค้อนลงระวังไง
<laughs>
เนาะโอ้ย
เออ
สบายดีแล้วก็ทิ่ม
เอ
เออโปรตีน
ปือโลดไป
อ
แพงอีกเนาะ
แล้วโปรตีนนั่น
กำลังว่าพอดีแล้วสิเจ้าค่าสร้างเลยขอเจ็บเนี่ย
นี่แต่สิเอาเราอย่างเดียวดิเนาะ
โอ้ย แม่นคือล่าสุดทางสร้างก็ไปเอาเครื่องมาแล้วเนาะเครื่องหั่นเวียดเนาะเออหั่นพ่อบ้านเพิ่นเนาะ
ประมาณละ หันตัวบ้านวัด
อืมทั้งไม้ทั้งหยังอย่างแล้วเนาะไปสั่งมาก่อนเนาะไม้สี่แปด
เออแม่นละ
ปูนน้ำแน่เนาะ กี่กับคุณก็ไปถามเพิ่นแล้วแต่ยังบ่ได้จ่ายเงินพี่น้องเนาะก็เลยมาถามทางสร้างตืม ถือทางลุงจันทร์พุ่นแหละพี่น้องลุงจันทร์
เอาครับพี่
เออเอายังแผ่นไม้ชะลาอีกเนาะ
แม่นละยังไม่เสละ
อ่าอ่ายังบ่ได้ไล่เนาะ
เอาประมาณสิบห้าแผ่นก่อนก็ได้
ลอง สหแผ่นเนาะ สหแผ่น เออ สหแผ่น แผ่นแสนเศร้า สามล้านเปะ ห้าพันบาท
เบิดพอดี
ห้าพันบาท
บ่พอซ้ำ กับตัวเก่า
น้ำลุงเหลืออยู่สามพัน
เลย
ของข่อยอยู่แปดพัน ดึงมาใส่ ของข่อยเหลืออยู่
สองสาม
เหลืออยู่เจ็ดบาทนี่
สี่เจ็ด
เฮ้ยบ่แม่นเหลืออยู่หก
เออ
ยังบ่ไล่ <laughs> บ้านพับ อีหยังต่างๆอีกเนาะ โอ้ยสร้างฟังแล้วอุ่นใจแล้วพี่น้องไปแล้ว
สร้างเรื่องนี้เลยพี่หน่อยเนาะ
สร้างเริ่มนี้แล้ว เนาะ โอ้ เอาเอาพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวยังว่ากัน เดี๋ยวจะให้น้องซ้อมไปคัดดอกให้สร้างเด้อ
โดย
อ่าคัดดอก
ดอกหยัง
ฮะ
ดอกหยัง
ดอกยังก็ดอกแล้วไป บ่มีเงินจ่ายเพิ่นแหละให้เพิ่นไปรับจ้างนำเพิ่นนั่นแหละผสมปอกผสมปูนนั่นแหละเนาะ
อือฮึ โดย
ไปบ่
ไป
อ่าหมื่นห้าได้
โดย
อ่าประมาณสิบล้าน
อุ้ยตายแล้ว
โอ้ยเนาะ
สิบล้านเนาะเพิ่นจุบนี่นี่พอแห้งเนาะ
โดย พอแห้งแล้วจากจากหลังคาเฮือนเลย
<laughs> ผสมของผสมปูนเนาะ
โดย
เออ เอาเอาพี่น้องเลย
พอดีแล้วครึ่งหมู่บ้านพอดี
แม่นแม่น
เนาะ
อ่ะขอบใจบอกเคยหลายหลายเนาะ
เออเนาะ
เออ สิว่าจังได๋ใช่พี่น้องเนาะ
ห้าละวันเพิ่น
อ่ะ
ดำเนินงานต่อกันแล้วกันเนาะน้องชอน
พี่มาเบิ่งทางสร้างก่อนตื้ออีกเนาะ
โดย
ผมขอบใจป้าลูกด้วยนะ
โดยขอมกขอบใจเด้อป้าลุง ที่มาซอย
เดี๋ยวเนาะ
ของบ่าวซอน
อยู่นี่ซองนะเนาะ
ก็
อยู่พุ่นอยู่พุ่นซี่บ่
ขอบคุณป้าลุง
อะไร
สร้าง
ที่มาซอยทุกอย่าง
สาม
เฮ็ดเฮือนให้กับบ่าวซอน
คนนั้นเมื่อ เมื่อส่งลูกอยู่ท่าแขก
ก็ขอบใจหลายๆเด้อป้าลุงขอให้อยู่ดีมีแฮง
อ๋อ ผู้ไอ ไอเชียงบ่
ไอ้น้อย
ความเจ็บจะเคยได้ความไข้จะเคยมี
น้อย อ๋อสร้างน้อยเนาะ
ขอให้มี
สร้างห้านแม่ค้าอารมณ์ดีเนาะ
มีสิ่งดีๆมาคุ้มครอง
เออเลยบ่เป็นหยัง
ขอให้แม่
ขั้นตอนตัวนั้นก็
คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น
ยังไล่แผ่นสลาบ่หรือว่าจังได
สาธุ
สาธุเนาะสังกะสี
และขอให้ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ
ขึ้นโค้งเรียบร้อยแล้ว
เขาแล้วบ่เลยได้โค
ก็ขอบคุณเอฟ ซี ทุกคน
โอ้
โดย
ที่มาคอมเมนต์
แล้วบ่ล่ะ
ก็ดีใจนำ
แล้ววานนี่
เอ
เอฟ ซี นำ
อ
โดย มีแต่ไล่
ที่คอมเมนต์ให้ม่วนๆชื่นๆนะ
ไล่ปันลมมัน
อ่า
เลยเนาะสังกะสี
อ่าก็ขอบคุณ เอฟ ซีทุกคน
โดยโดยโดย
เนาะโดยเฮาก็สิเขาก็คานนะ
โดย อืม
จบคลิปแต่เพียงส่ำนี้นะพี่น้อยเนาะให้ทางลุงจันทร์และก็ทางบ่าวบุญสาละวันประสานงานเพิ่นต่อพี่น้อยเนาะทางช่างเพิ่นว่าจังได
ขอคาดอยู่เนาะ
เนาะงบขาดเหลือเท่าใดเนาะแต่ว่าที่แน่ๆขาด
มีแต่อ้ายจะไล่อันนั้นคืนเนาะ
พี่น้อยเนาะ
ไล่มาแผ่นแผ่นหลังคาเนาะแล้วก็แผ่นสละ
อ่ะว่าให้ มองเห็น ซอยทางน้องสอนก็
มาพร้อมกันน่ะเนาะ
ติดต่อทางทีมงานเฮาเข้ามาได้พี่น้อยเนาะอ่ะทางเฮายินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้พี่น้อยเนาะ
อ่าจังว่ากันเอาตัวนี้ก่อนพี่น้องเนาะ
อ่ะก่อนอื่นก็ขอกราบ
เงินน้องสอนก่อน อืม
สบายดีพี่น้องเนาะอ่ะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเนาะ
ถือว่ากบถ่าเนาะแล้วบ้านพามาซื้อมาหลังเนาะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ลาแล้วเอาเป็นว่าสบายดีพี่น้องเนาะ
เป็นไดน้องสอน
อึ๊บ
สองหน้าสองหลังอยู่เนาะ
โดย
อ่าไปบ่คืออ้ายเว้าน่ะ เราสร้างหับบ่ถ้าว่ามึงมีเงินจ่ายนี่
เอาบ่
หับบ่
ครับครับ
อ่าไปคัด ใส่ใส่แรงงานเด้
อ้ายตะปูเด้หั่น
ใส่หนี้เด้
จึกจึกก็หั่นก็เย็นจ้อยปวดบุบแล้ว
ร้อนกู
ฮะ
บ่ได้เวียกแล้วนี่
<laughs> เอ้ยเนาะ เออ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  เอาเว้าหยอกซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจะได้ทั้ง เอฟ ซี เพิ่นบ่ป้าน้องสอน อ่า ลำบากแน่นอน เพิ่นก็สิไปไล่บริหารตื่มเนาะ อ่าเอาสาวน้องสอนเนาะ ฝากอ่าขอบคุณขอบคุณขอบมกขอบใจทาง แม่เพิ่นแหน่เนาะแล้วก็ เอฟซี
โดย โดย
เพิ่นที่ซอยเข้ามานี่แหละเนาะ
โดย
เรื่องซื้อบานประตูเด้อ
โดย
อ่าขอบใจแม่เพิ่นเด้อ
โดย ก็ขอบมกขอบใจเด้อแม่เด้อ แม่ใจดี
โดย
แม่ใจดีอยู่ฝั่งไทย
โดย
ขอบใจหลายๆเด้อที่มาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน ให้กับบ่าวสอน ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงขอให้ความเจ็บอย่าเคยได้ความไข้อย่าเคยมี
โดย
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง เฮ็ด
โดย
ขอให้แม่เฮ็ดคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น
โดย
ก็ขอให้แม่มีความสุข เฮ็ดเวียกงานหยังก็มีความสุขตลอดไป
โดย
สาธุ
โดยโดยโดย อืม
ก็ขอให้ เอฟ ซี นำเด้อ
โดย
มาลิน คอมเมนต์มานะเด้อ
โดย
เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาแต่สิ่งดีๆ
โดย
ก็ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนนำ
โดย
เออสาธุ
โดยโดยเอาเอา อ่า จังว่ากันพี่น้องเนาะ ว่าจั่งใด อืม สมว่าสร้างปูนอีหลีเนาะพี่น้องเอ้ย
นะ
เหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเลย อ่า มีแต่คนย่องเมื่อวานนี่เนาะลงคลิปไปพี่น้องเอ้ยทางสร้างเพิ่นโอ้เนียบอีหลี อ่า บ่อ้ายเฮ็ดเฮ็ดสร้างมาเนี่ยจักปีละเฮ็ดแบบนี้มาเนี่ย
ประมาณสิบนะ
ประมาณสิบปีเนาะ
แม่นละ
อืมประสบการณ์มาประมาณสิบปีพี่น้องเอ้ยมีแต่งานปูนล้วนๆบ่
งานไม้อันบ่ปานใดงานไม้
งานไม้บ่ปานใด
บ่ได้บ่ได้หับ
บ่ได้รับเนาะ
ไม้ก็ได้คือกัน
ไม้ก็ได้คือกันน่ะส่วนหลายมีแต่ปูนเนาะ
แม่นละ
อืม อือๆๆ หากก็เคยเฮ็ดมาอยู่เนาะเรือนหลังเป็นไม้เนาะ
เออเคยเฮ็ดอยู่
ไม้เป็นหลังอยู่เนาะ อืม เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว เทื่อมีโอกาสงานหน้าเนาะ <laughs> มีเทื่อสิเรียกหาพี่น้องเอ้ยเนาะ อาจจะฟังเบิ่ง แล้วทางนี้ก่อนเนาะ อืม เอาเดี๋ยวทางบ่าวบุญสิบริหารจัดการเติมเนาะเรื่องงบเพื่อนน้องศรเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดเนาะมานอนคืนนี้
ม่วน
ม่วนเนาะนอนหลับอยู่บ่
โดย รับ
อืมบ่ได้คิดหยังหลายติ
โดย
อืม กับข้าวอาหารนี่บ่าวบุญซื้อมาวานนี้เฮ็ดกับข้าวให้พ่ออยู่บ่ เฮ็ดหยังให้เพิ่นกิน
กินต้มปลา
อืมต้มปลา อืมๆๆๆ
เล็กสอบมั้ย
อืม เอาซะโอเคเนาะแล้วจั่งว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าขึ้นไปเบิ่งทางพ่อเพิ่นก่อนเนาะ อ่า พ่อเพิ่นเฮ็ดงุ่มๆอยู่เทิงพี่น้องจั่งแม่นเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะ อ่า เอาขึ้นละสลับกันละเมื่อกี้นี่
เห็นบ่
พี่ของเจ้าอยู่พี่ แล้วทุกพอ
โดย
สบายดี
สบายดี
เข้าแล้วบ่
<laughs> ปั่นข้าว
ฮะ
ปั่นข้าว
ทานข้าว
อืม
ต้องข้าวกับหยัง
มี
ฮะ
กินนี่แหละ
ผมมีแนวกินบ่
อืม
เอาลูกซื้อมาให้วันได้ซะ
ดี
เฮ็ดกินแล้ว
กินแล้วลูก
เติมแล้วมันเนี่ยบ่ได้เติมติ
ไปเติมขอบใจขอบใจคุณลูกหลานเงินแล้ว
อืม อย่าดื่มหลายเด้อ
เออ
<laughs> ค่อยๆดื่มเด้อ
อืมโดยลูก
ให้สิเมาตลอด อืม มันสลืมสลือ
ฮักแพงทั้งปู่ทั้งย่าฮักแพงมันเออขอบใจขอบใจลูกเอ้ยหลานเอ้ยดีละ
อืม อืม
ก็ ลุงป้าแต่ใหญ่มันยองมันเออดีขอบใจขอบใจแหละ
โดย
ยังลูกนี่ดีละ
อืม
พอเฒ่าไปมาแหละยังบ่ฮู้หยัง
อืม
รู้จักกับเขามันบอก บุญเติบ
อืม
มันเฒ่าคนบ่ไหวนะ โดยลูกเอ้ยน้ำตาย้อยยกลงเบาแรงแห้งหลายแล้ว
อืม อืม
ใจ
แล้วก็เว้าบ่ค่อยรู้เรื่องไปแล้วพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเนาะทางด้านใต้ทุนเนาะก็ถือว่าอ่ามันต่ำเนาะสร้างๆมันก็ขึ้นสูงแล้วพี่น้องเนาะก็ใช้ยังบ่ทันแหละเนาะอืมส่วนแผ่นไม้ชะลาก็ประมาณยี่สิบห้าแผ่นเนาะก็ตกอยู่ประมาณสามล้านเนาะประมาณห้าพันบาทพี่น้องเอ้ยอ่าแต่ตอนนี้งบนำบ่บุญพี่น้องเนาะอ่าตอนลงซ้อนนี่มีอยู่หมื่นเอ็ดเนาะหมื่นเอ็ดบ่บุญซื้อเอ่อบานประตูไปเนาะ สามพันพี่น้องเหลืออยู่หมื่นแปดเหลืออยู่เหลืออยู่แปดพันบาทนี่พี่น้องเนาะเหลืออยู่แปดพันยังบ่ไล่แผ่นชะละเนาะยังบ่ไล่แผ่นไม้ชะละยังบ่ไล่ค่าสร้างพี่น้องเนาะอ่าค่าสร้างนี่ก็หมื่นห้าพี่น้องเนาะก็ถือว่าค่าสร้างตอนนี้บ่มีเนาะอ่าถือว่างบเฮ็ดรอบนี้เนาะเงินสามหมื่นสิได้แต่อุปกรณ์เนาะอุปกรณ์เฉพาะเรือนครัวเท่านั้นพี่น้องอืม
เนาะคือสิแม่นแหละ
ให้บริหาร
เดี๋ยวสิไปจ่าย
บวกลบคูณหารเบิ่งพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
นั่นแหละ อันนั้นแล้วก่อนพี่น้องเนาะ
แล้วก็สิลองลมกับแม่เพิ่นเนาะที่ว่าได้สมทบมา
พอดีได้สบายพี่น้องงบอันนาคาทรายเพิ่นเบิดแล้วบาดนี้สิบ่ได้หาล้างถ้วยซอยแม่ค้าอารมณ์ดีซะบ่บาดนี้เนาะ
อ่าเรื่อง เรือนหลังใหญ่เนาะ แล้วก็เรื่อง
<laughs> เนาะน้องสอนเนาะ
อันนี้แน่เนาะแม่เพิ่นก็ไล่เฉลี่ยมาอยู่ว่าอยากช่วยทาง
เดี๋ยว หาอย่างลบอยู่เออเพิ่นเติมเนาะ
น้อง สอนเรื่องภูกะโลเนาะ อ่าเราสิลองถามทางช่างเพิ่นอีกตื่มหนึ่งหน่อยหนึ่งเนาะ
น้ำใน เด้ เอาให้เพิ่นกบตัวนี้ก่อนเนาะกบเข่าก่อนเดี๋ยวจัง ซื้ออุปกรณ์ตัวล็อกกอน
อืม
เห็นบ่พี่
มาอีก
โดย
แบ่งแบ่งกัน อยู่นี่สองมานี่เนาะ อ่าอยู่นี่สองอยู่พุ่นสาม
มีพุ่นสาม ผู้หนึ่งเมื่อ ตะแขกล่ะ
โอ้โตนงานแหละผู้หนึ่งเนาะ แล้วทราบไป
ไปส่งลูก ส่งลูกชายไปเรียน
เออ
อ่า
อ่าเป็นยังไง
ไปเล็กสะเลย
เอาล่าสุดนี้เพิ่นกำลังติดใบประตูประตูเลยเด้อพี่น้องเนาะมีแต่เอ่อเฮาไปกินข้าวแล้วเฮาสิซื้อ
แม่น
เสียมจกกับ อ่า ส่วนมาให้น้องเพิ่น เนาะ
โดย
เพราะว่าต้องได้พึ่งแฮงน้องเพิ่นอีกแล้วรอบนี้
ดินก็ส่วนเท่านี้แหละ
ทรายเปื้อนคือสิบ่ได้ซื้อแล้วบัดนี้เพราะว่ารถหนึ่งแปดแสนคือทรายเปื้อนเนาะ
<laughs> แม่น
อ่ามีแต่เฮาพากันมา ขุดข้าวนำกันเนาะ
โดย
คนละสี่ล้อห้าล้อก็สิเต็มอยู่
มีแต่ พาน้องเพิ่นไปเติมพลังก่อน
อืม
เติมพลังแล้วกลายร่างเป็นรถฟอร์ดได้บัดนี้
อืม ก่อนมา
<laughs> รถฟอร์ดรถจก
แล้วมัน ให้มันแน่นพอแล้วว่าซั่นซะเนาะ เอาเข้ามาเต็มเลยก็เพื่อที่มาน้ำให้มันแน่น
อืม
เอ่อเพราะว่ามันถ้ามันโค้งมันอย่างนี้ก็
ถ้าให้เขาซื้อเฮ็ดน้ำประปานี่จึงเป้งน้ำอยู่นี่
อืมเร่งน้ำมาไว้
อืม น้ำปลาสิมามื้อนี้แหละแต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าจักโมงเพิ่นรับปากว่าสิมามื้อนี้
สิ่งลง
โดย
น้ำปลากับพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
อืม
ไปพอดีคนแม่นไป
แม่นคนดินมินไว้แล้วก็เฮาดินเขาเขาแล้วน้ำปลาได้ก็มักมาไว้เนาะให้มันแน่นเนาะ อืม อ่ะโอเคพี่น้องกันเนาะก็ประมาณนี้แหละพี่น้องกันเนาะมื้อนี้ก็ได้เนาะ มาอัปเดตให้พี่น้องนะครับไปชมเนาะอยู่ที่เรือนครัวน้องสอนเนาะ เรื่องงบเรื่อง อันนี้ก็ ก็สิยังบ่พอพี่น้องกันเนาะ อ่ามีแต่ คือว่าแหละเนาะคัดดอก <laughs> อ่าเดี๋ยวติดตามรับชมกันพี่น้องกันสิเป็นจังใดต่อไปเนาะอ่าเรื่องเพิ่นครัวน้องสอนเพิ่นเนาะ อ่า จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบใจให้แหละเนาะทางแม่ ใจดีอยู่ทางต่างประเทศเนาะเพิ่นเป็นคนไทย แม่เพิ่นเป็นคนไทยไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศเนาะเพิ่นก็ช่วยเหลือน้องสอนมาโดยมาตลอดนับตั้งแต่เรื่องโทรศัพท์เนาะ เรื่องอยู่เรื่องกินเนาะ มาสมทบเรื่อง เพิ่นครัวเนาะ แล้วก็ขอบใจเนาะขอบคุณทางเอื้อยน้อยหรือว่าเอื้อยบุญมีเนาะสมทบเข้ามา หกพัน บาทเนาะ แล้วก็ขอบคุณทางแม่ใจดีอีกเนาะอยู่ทางประเทศอังกฤษเนาะ อ่าสมทบเข้ามา สี่พัน บาทพี่น้องเนาะช่วยเหลือกับน้องศรเนาะแล้วก็ล่าสุดล่าสุดนี้เนาะทางแม่ใจดีเนาะแม่มณีเนาะรปภเทอรี่พี่น้องเนาะก็โอนเงินให้บุญสมทบเรื่องเฮ็ดเรือนหลังใหญ่เนาะสองล้านกีบเนาะหรือว่าหนึ่งร้อยเหรียญพี่น้องหรือว่า สามพัน บาทเนาะอ่าแล้วก็สิบริหารจัดการเบิ่งในแม่เด้อเนาะเรื่องเรือนน้องศรถ้าว่ามันบ่พอทางงบทางสร้างเรือนครัวทางบุญก็สิขอดึงเนาะที่แม่เพิ่นว่าอยากให้เปลี่ยนตัวนี้มาใส่ทางเรือนครัวพี่น้องให้มันแล้วบ่อนใดบ่อนหนึ่งก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่ามันบ่แล้วบ่อนใดบ่อนหนึ่งแล้วเราก็สิทางนี้ก็สิดำเนินการบ่ได้พี่น้องเนาะอืมเอาก็โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะวุ้นก็สิได้ขออนุญาตจบคลิปก่อนไปหากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเอ่อสิมาเอาส่วนเอาหยังจกดินจกดอนเข้าห้องเรือนครัวเราก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวติดตามชมกันต่อไปคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ขอลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีกันเบิดสุขสุขคนเด้อผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกท่านเนาะโดย